เอาใครมาใครมา
อีป้า
อีป้อมพาใครมา
อ้าว
ฮะ ใครมา
ถามที่มาจากราชบุรี สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมีแผนแกล้งนัดชากันค่ะ
แกล้งอะไรคะแกล้งอะไรน้อง
ก็คือเอ่อทุกคนคงรู้จักน้องพุนดีใช่ไหมคะน้องชายฝาแฝดของเด็กจิ๋วเองนะคะ คือจริงๆแล้วตอนถ่ายละครนะคะแล้วนัชชามาถ่ายละครน้องพุนด้วยใช่ไหมคะตอนแรกก็คิดว่าแบบว่า น่าจะยากเพราะเขารู้ไงคะว่าเราเป็นพี่พิมพ์เขาน่าจะต้องเรียกพี่พิมพ์พี่พิมพ์แต่ว่าผิดคาดเลยค่ะตอนถ่ายเขาแบบว่าคือเรียกพี่พุนตลอดเลยตอนถ่ายเนี่ยคืออินคือไม่รู้ว่าคือไม่รู้ว่าเขาเล่นเก่งมากขนาดนั้นหรือว่าเขาเข้าใจผิดว่าหนูที่แต่งตัวเป็นน้องพุนคือน้องพุน
อินอินมาก อินมากคนเนี้ย คือพี่พุน
จริงนะไม่หลุด
จริงๆเออขนาดคัดแล้วยังเรียกพี่พุนตลอดเลยแล้วมันแบบว่าเขาแบบเรียกพี่พุนตลอดแล้วก็แบบเหมือนเวลาคุยเขาจะใช้แบบว่า
character เลยพี่พูนพี่พูนตลอด
แบบคุยคนละอย่างกับเวลาคุยกับพี่พิมพ์กับคุยกับพี่พุนอย่างเงี้ย
เออ แล้วมุดถามว่าอ่ะชอบพี่พุนหรือพี่พิมพ์มากกว่ากัน
ก็จะบอกว่าชอบพี่พุนเออเขาน่าจะถ้าเกิดว่าเขาอะค่ะคิดว่าหนูอะคือน้องพิมพ์ที่แต่งตัวเป็นน้องพุนเขาน่าจะตอบว่าอ้าวก็พี่พิมพ์หรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่านี่คือแบบ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แย่แล้ว
อะไร
ฮะ
อันนี้เราก็เฉลยสิว่าน้องพูนคือน้องพิมพ์
เฮ้ยเราก็เฉลยท่านผู้ชมสิคะแต่ท่านผู้ชมคงจะรู้อยู่แล้วล่ะค่ะเอาจริง
ท่านผู้ชมรู้แล้ว
รู้แล้ว
ไม่ไม่เราจะบอกว่า แม่คิดว่านัชชาเขาฉลาดมากนะเขารู้ว่าคือพิมพ์แล้วเขาก็เขาก็ยังเอาวิกพรุนมาใส่เล่นเลยเขารู้แต่แม่คือเขาอินกับ
ฉลาดเขาเป็นเด็กฉลาด
character ในการแสดงมากกว่า
หรือเปล่า อ่ะวันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์เลยนะคะโดยที่เราจะเป็นปลอมเด็กจิ๋วจะปลอมตัวค่ะที่ไม่ใช่น้องพุนนะคะปลอมตัวเป็นอะไรดีนะเราเอานี้มาเนี่ยเราก็เลยคิดว่าปลอม
อ่ะมันเลือกเลยมันเลือกเลย
โหผมเละไปหมดเลย
ตัวเป็นหลานอีป้อมค่ะหลานอีป้อมให้ป้อมพาขึ้นมาแล้วบอกว่าเออนี่น้องพิมพ์มาเป็นเอ้ยน้องอะไรดี
นัชชานี่หลานอี
น้อง
น้อง
ป้อม
นี่หลานอีป้อมชื่อ
เละเลยถือดิ
ชื่อ
ชื่ออะไรเดีย
น้องเดชา
น้ำปุ้มอ่ะน้ำปุ้มอ่ะน้ำปุ้ม
ปุ้มเออ
หลานอีป้อมชื่อน้ำปุ้ม
ชื่อ ชื่อชื่อน้องแป้งแล้วกันน่ารักหน่อย
เออน้องแป้งอ่ะนี่ยังเป็นพิมพ์อยู่อ่ะยังไงก็เป็นพิมพ์อ่ะ
แต่ใส่หมูอย่างนี้มันดูเป็นพิมพ์อะค่ะมันไม่ดูเป็น
เดี๋ยวออกสิ ตอนนี้เดี๋ยวต้องใส่ดีๆกว่านี้นะนี่ใส่ชั่วคราวก่อน
มันไม่ดูเป็นบุ๋มป๋อมแปม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามา
หันหน้ามา
เออหันหลังมา
มันน่ามา
อ่ะ
เอออันเนี้ยดูแตกต่าง เอออันเนี้ยดูแตกต่าง
<laughs>
หน้ายังไงมันก็เฮ้ยแต่ถ้าปากทาปากจัดๆอย่างเงี้ยมันน่าจะดูเป็นคนอื่นนะคะ
เออ
อืม
แล้วก็ใส่ชุดแบบชุดเดรสอะไรแบบนี้เอ้ยได้
เออ ได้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 
เราจะต้องทาปากแบบจัดๆใช่ค่ะไม่น่ารอด
จิ๋วจะแต่งเองเหรอคะ ป้าขอคิ้วสีม่วง
คิ้วสี
แก้ม
เราจะเอา
แก้มสีเขียว
อายแชโดว์สีม่วงหรืออะไรแบบนี้มาจากไหนอะคะ
ให้มันแตกต่างไง
แล้วจะเอาสีม่วงมาจากไหนคะเอา
เอาสีม่วงมาจากไหน
ปากสีเหลือง อ่าไม่มีเหรอ
เออ ทำไมไม่ไม่มีอ่ะ
นชารู้แน่อย่างนั้นค่ะ
อ๋อใช่
แดงอย่างนี้เลยเหรอคะ
แต่มันจะดูดูผิดปกติหรือเปล่า
อ้าวก็ต้องให้ดูผิดปกติสิ
จริงเหรอ
เพราะว่าหลานอีป้อมมาจาก
มันจะฮอลลีวูด
มาจากไหน
ปากก็ประมาณนี้นะคะ ต้องให้มันโกงๆผิดผิดผิดเด็กจิ๋วไปเลยนะคะ
เออให้มันโกงมากๆเลยอะ
ให้มันโก่งๆ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการทาแป้งนะคะ ป้าหนูว่ายิ่งทำเยอะอย่างเงี้ยนัชชาเขาน่าจับได้แน่นอนค่ะป้า
ไม่
ป้ามันจะดูเหมือนพี่พิมพ์แต่งตัวตลกมามันจะไม่เหมือนกับคนอื่นแล้วค่ะไม่เชื่อดูนะคะ
อ่ะใส่แว่นใส่แว่น
ยิ่ง
ทำหน้าโหดๆไว้นิ่งๆไว้
อ๋อใส่ไฝ จริงใส่ไฝ
<laughs>
เวลาที่
เออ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 
ในทีวีเขาจะปลอมตัวเขาจะติดไฝถ้าติดไฝแล้วไม่รู้เลย
เออเออเออ ติดยังไงอ่ะ
ในทีวีนะ
ติดยังไงไฟ
ก็เอาไอ้สีดำอ่ะแบบที่เขียนเนี่ยเออแล้วก็มาแต้มเป็นไฝตรงนี้เม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วต้องเป็นเม็ดโตๆนะเม็ดเล็กจะไม่มีประโยชน์ สีมันไม่ค่อยลงอ่ะโอเคอย่างเงี้ย ได้เออแบบนี้แหละ
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
ไม่ใช่เอาไปแล้ว
<laughs> ใหญ่ไปอ่ะตลกปะ
สวัสดีจ้านัชชา
เออประมาณเนี้ย
เจ็บปะ
โอ้นัชชาสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อน
สวัสดีค่ะนัชชา
ก่อนใส่วิกเปลี่ยนชุดก่อน
เออ เป็นแนวแบบโหดๆหรือเป็นแนวแบบ friendly ค่ะป้า
นิ่งๆเป็นผู้ใหญ่
สวัสดีจ้าหนูนัชชา หนูนัชชาใช่พี่นัชชาที่อยู่ในช่องเด็กจิ๋วชิวเอาหรือเปล่าจ๊ะ
เฮ้ยปาว่าไม่รู้หรอก
ถ้าไม่มีไฟจะสวยกว่านี้
ไม่มีไฟมันก็รู้
<laughs> เฮ้ยปาว่าไม่รู้แคมูล
จริงเหรอ
เป็นป้าสมมติว่ามีคนเดินมาอย่างเงี้ย เป็นหนูหนูว่าเหมือนคนบ้า
นี่ป๊าไปหาของเล่นมาแล้วเดี๋ยวเราจะหลอกหลอกใหญ่เลยอะหลอกเด็กมากเลยหลอกให้นัชชารีวิวอันนี้มันจะเป็นของเล่นใช่ไหมแล้วก็เพราะว่าไม่งั้นอยู่ดีๆเราเอากล้องไปถ่ายเขาจะสงสัยเขาฉลาดเขารู้ว่าต้องมีอะไรนี่เราก็จะแบบเออถ่ายรีวิวอยู่และนี่
ถ้าเขาถามว่าพี่พิมพ์ไปไหนล่ะคะอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกว่าพี่พี่พิมพ์พี่พิมพ์ทำอะไรอยู่ดิ
อยู่กับข้างอยู่ข้างล่าง
พี่พิมพ์เรียนออนไลน์
เออพี่อยู่ออนไลน์
เออพี่พิมพ์เรียนออนไลน์อยู่
หนูบอกเขาว่าพี่พิมพ์ปิดเทอมแล้ว
เออ
ไม่บอกว่าพี่พิมพ์เรียนพิเศษออนไลน์เขาไม่รู้หรอกแล้วแล้วเดี๋ยวพอฉันก็บอกพี่พิมพ์เรียนออนไลน์แล้วเดี๋ยวพอพี่ป้อมมาก็บอกพี่ป้อมว่าพอเราขึ้นไปแล้วสักประมาณห้านาทีค่อยพาน้องพิมพ์ขึ้นไปแนะนำเดี๋ยวเรารออีป้อมแป๊บหนึ่งนะแล้วมาซักซ้อมบทกับอีป้อมก่อนเหมือนไหม
สวัสดีจ้าป้าป้อง
อีป้อมบอกใคร นี่ ไม่ไปป้าป้อมเดี๋ยวเดี๋ยวป้อมอย่าหัวเราะนะขึ้นไปแล้วบอกว่านัชชา หลานป้ามา
ไม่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 ต้องบอกต้องมาพามาวดีเรากับเธอเลย
อ่าบอกว่าอูกวางนี่หลานพี่มาจากราชบุรีชื่อน้องแป้ง
นี่โอ้ฟัง
สวัสดีค่ะ
น้องแป้งน้องแป้ง นัชชา นัชชามาถ่ายคลิปให้ป้ากวางหน่อยสิ
ทำงานแล้วมาทำงาน
ถ่ายคลิปรีวิวของเล่นอันเนี้ย
อยากทำงานไหมคะ
ได้ปะ เนี่ยเร็ว
ใครอยากทำงานบ้าง ใครใครอยากทำงานบ้าง
พี่พิมพ์เขาเรียนออนไลน์อยู่เลยไม่มีใครรีวิวให้ป้ากวางนัชชารีวิวให้ป้ากวางได้ไหมหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะนัชจะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่
พี่บี
งั้นได้เอาใหม่หนึ่งสองสามบอกสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัชชาค่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั้นซึ่งคือนัชชาก็ไปเห็นใน ติ๊กต็อกนัชชาแล้วมันจะเป็น
อ่าอ่าได้ได้
เห็นใน TikTok ทำ
อย่างนี้
มันมันเรียกว่าอะไรคะ
ยังไงคะเขาทำยังไงเขาทำยังไง
เขาบีบค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วมันชื่อมันเรียกว่ามีชื่อมาเนี่ย
ว่าฉันหนูเรียนออนไลน์ไปแล้ว
หนูเรียนออนไลน์เหรอตอนนี้พี่พิมพ์เรียนออนไลน์เนี่ย
หนูเรียนออนไลน์
หนูก็เรียนเหรอลง
หนูเรียน ที่ไหนคะ
วิชาอะไรคะ
วิชาอะไร
วิชาอะไรคะเอาใครมาใครมา
อีป้า
ป้อมพาใครมา
อ้าว
ฮะ ใครมา
ถามที่มาจากราชบุรี
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ลูกกับน้องสาว
สวัสดีค่ะคุณลุงอู๋สวัสดีค่ะคุณป้ากวาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเลย
สวัสดีคุณป้า มันต้องเป็นถ่ายเป็นคุณป้า มันต้องเป็นคุณป้า
เดี๋ยวชื่ออะไรคะอัน
ป้าไหน
หนูชื่อ
นั้นจะมานั่งก่อน
อ่ะนั่งก่อน
แป้งค่ะวิใช่
ชื่อน้องแป้ง
น้องแป้ง
น้องนัชชาที่อยู่ในช่องเด็กจิ๋วชิลเอาหรือเปล่าคะ
เฮ้ยมีคนรู้จักด้วยจี้นัชชา
พี่เขารู้จักอ่ะนั่งลงค่ะ
นั่งนั่งนั่งนี่นัชชาดังแล้วนะมีคนรู้จักด้วย
พี่เขารู้จักนัชชาด้วยอ่ะ น้องแป้งเคยดูคลิปน้องนัชชาเหรอคะ
เคยค่ะน้องตัวแสบค่ะ
โอ๊ย
<laughs>
ไปโรงเรียน
อ๋อพี่แป้งดูพี่แป้งชอบดูช่องเด็กจิ๋วเหรอคะ
แล้วแล้วหนูอายุเท่าไหร่คะ
ยัง
ใช่ค่
ยัง
น้องแป้งมานั่งตรงนี้เลยค่ะน้องแป้งมานั่งตรง
ะ ค่ะ
อ่ะน้องแป้ง
นู้นเลยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
มานั่งตรงนี้ค่ะ
โอ้ย
เรียนแล้วเนี่ย
มาจากไหนคะน้องแป้ง
น้องแป้งมาจากไหนคะ
มาจากราชบุรีค่ะพอดีว่ามาเที่ยวค่ะก็เลยป้าป้อมก็เลย
อ๋อ
ก็เลยให้เขามาที่นี่
ชวนมา
อ๋อ
ด้วย มาหา
ป้าป้อมชวนมาหา
อ๋อ
พี่แป้งสวยไหม
สวย
ฮะสวยเหรอ
สวยค่ะ
พิมพ์พี่เอ้ยแบบนัชชานัชชานัชชาพี่แป้งกับพี่พิมพ์ใครสวยกว่ากัน
พี่พิมพ์สวยพี่แป้งสวยกว่า
เหรอพี่แป้งสวยกว่าพี่พิมพ์เหรอ
แป้ง อ่ะนัชชานัชชานี่
แล้ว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 น้องเด็กจิ๋วอยู่ไหนคะ
อ๋อน้องเด็กจิ๋วเขาเรียนเรียนออนไลน์อยู่ข้างล่าง
เรียนออนไลน์ นี่นัชชานี่เดี๋ยวลูกอูถามให้ นี่ระหว่างนัชชากับพี่พิมพ์อ่ะหนูชอบใครมากกันคะ
อ๋อจริงๆก็ชอบทั้งคู่นะคะแต่ว่าหนูนัชชาน่ารักมากเลยค่ะ
เอ้ ยเห็นไหม
เพราะว่าหนูก็จะถ่ายคลิปทั้งสองวันแล้ว
อ๋อชานัชชาพาพาพี่แป้งไปหาพี่พิมพ์หน่อยไหม ไป
เอาค่ะ
ไปไป
เออนี่พาพี่พิมพ์
พาไปหาพี่พิมพ์หน่อย
พี่พิมพ์เขาเรียนออนไลน์อยู่ข้างล่างไป
อยู่ในห้องโฮม
ไปเร็ว
พาไปหน่อยพี่แป้งเขาอยากถ่ายรูป
เจอพี่เด็กจิ๋วค่ะ
เร็ว
กับพี่พิมพ์
ค่ะ
หนูเรียนออนไลน์เสร็จแล้ว
เอองั้นหนูพาพี่แป้งไปหาพี่พิมพ์
พี่พิมพ์ไปเรียนไม่เสร็จพาพี่แป้งไปหาพี่พิมพ์หน่อย
พาพาพี่แป้งไปหาพี่พิมพ์
พี่แป้งอยากถ่ายรูปพี่พิมพ์ไหม
อยากค่ะ
จ้า
อ่ะป่ะป่ะป่ะ
ไปเร็ว
ป่ะป่ะป่ะ
ค่ะ
ๆพาไปเร็ว
อ่ะพาไปหน่อยแล้ว
เอาเร็วๆไหนห้องโฮมอยู่ไหนพี่แป้งไม่รู้พาพี่แป้งวิ่งไปเลย
นำไปนำ
ข้างล่าง
อ๋อ
อยู่ชั้นตรงที่มัน
ค่ะข้างล่างไหนคะ
อ่ะโม่หลบหน่อยแล้วจะให้แขกเดินเร็วโม่หลบโม่โม่หลบแล้ว
ไม่นะ
โอ้ยพี่แป้งตัวหอมมากนะชาใช่ไหม
เร็ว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 ลงมาเร็ว
อยู่ตรง
อ่ะนัชชาทำไมล่ะโม่ลงมา
โม่ลงมาโม่
ไหนจ๊ะ ไหนคะเอาแล้วพี่เด็กจิ๋วอยู่ไหนล่ะคะ
พาไปหาพี่พิมพ์สิลูกป่ะ
อ้าว พี่พิมพ์พี่พิมพ์อยู่ข้างในป่ะนัชชา
พี่อยู่ข้างในหรือเปล่าคะพี่เด็กจิ๋วอยู่ไหนคะหนูนัชชา
อ้าว
ไม่รู้
อ้าวพี่จิ๋วไปไหนอ่ะ
พี่พิมพ์ไปไหนอะ
ไม่รู้
อ้าว
ไหนดูดี
อ้าว
นัชชาไปดูดิ
จะบอกนะว่าโดนคนร้ายจับตัวไป
พี่พิมพ์โดนคนร้ายจับตัวไป
อ้าว
ไม่ใช่พี่พิมพ์อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า เอ้ยนัชชาวิ่งไปดูซิพี่พิมพ์ในห้องน้ำ
หนูจะ
ไปเรียกมาเร็วบอกว่ามีแขกมาหา
หนูจะ
มีคนมาหา
ว่ามีผู้ได้
มีไหมพี่พิมมีไหม
หืม
เฉลยเลยไหม
ยัง ชวนพี่แป้งได้ pop it หน่อย
เล่นกับอีกหน่อยค่ะ
นี่แล้วพี่แป้งใส่แว่นตาดำแล้วมองเห็นเหรอนัชชาถอดแว่นตาดำพี่แป้งหน่อยสิลูกค่ะ
เออให้พี่แป้งเขาถอดนะมันมองไม่เห็นหรอก
อืมมันมืด
ค่ะ
อืม อ่าเล่นเล่น pop it กับพี่แป้งหน่อยลูกค่ะ
พี่แป้งเล่นแบบอีกนะ
ถามพี่แป้งสิจะเอารูปอะไร
พี่แป้งคะจะเอารูปอะไรคะ
เอารูปอะไรก็ได้ค่ะ
หนูเอารูปอันนี้ค่ะเพราะว่าเราเคยกินแอปเปิ้ล
อ๋อค่ะงั้นพี่เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะมันแบบว่า
ทำไมต้องนั่งหันหลังอะคะหันมาทางนี้สิคะ
ทำไมนั่งหันหลังล่ะคะนัชชา
เพราะว่ามันเย็น
อ๋อ เออดูพี่พิมพ์หายไปไหนไม่รู้อะนัชชาทำไงดีอะ
เออพี่พิมอยู่ไหนนะชา
ตกลงพี่เด็กจิ๋วอยู่ไหนคะหนูนัชชา
ไม่รู้ค่ะว่าอยู่ วิ่งไปห้องหน้าหน้าห้องน้ำค่ะ
โอ้ยคันหัวจังเลยนะ
อ้าวพี่แป้งคันหัว อุ๊ย
อุ๊ย
ไปดีกว่า
ฮะ นัชชาไปไหน
ไปไหน
นัชชาเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ใคร
หัวเราะหัวเราะ
มานี่สิ
ไปดู
มานี่เร็ว
มานี่สิ
ก่อน
มานี่เร็วใครคนนี้ใคร
คนนี้ใครเนี่ย
พี่อะไร
พี่พิมพ์
เดี๋ยวนัชชามานี่สิ
แล้ว
มานี่สินัชชา
ชานี่พี่พิมพ์เอง
นี่ ตอน
นี่พี่พิมพ์
ค่ะ
หนูไม่รู้เหรอนัชชาอ้าว
นี่พี่พิมพ์ฉีดน้ำหอมหอมไหม
นี่ นัชชานัชชาตอนพี่พิมพ์ถอดแว่นหนูรู้ไหมหนูรู้ยังคะหนูหนูสงสัยใช่ไหม
สงสัยอะ
หนูสงสัยไหม
ตอนถอดแว่นนะ
ฉาย
มันสงสัยตั้งแต่แรกแต่มันไม่กล้าพูด
สงสัยแต่ไม่แน่ใจใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
จำไม่ได้จริงๆเลยจะประสบความ
สำเร็จเย
ไม่เหนื่อย้ที่ความใส่วิก
แล้วแล้วตกลงพี่แป้งกับพี่พิมพ์ใครสวยกว่ากัน
พี่แป้งเฉยกว่า
อ๋อ
เออ
แป้งอยู่ไหนนะคะ
หนูจะเป็นคุณป้า
ไม่บอก
ไม่ใช่ถามว่า
ไม่ไม่ตอบ
อ่ะอยากได้พี่แป้งหรืออยากได้พี่พิมพ์
อยู่ไหน
อยากได้พี่แป้ง
อ้าว
ทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย
ไปสักไฟถาวรมา
อะ
พี่พิมพ์ไม่ดีตรงไหนฮะ
หนูน่าจะเป็นคุณลุง
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะมาเพจบ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบายลืมให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายคุ้ม้ค่ากับที่แต่งหน้ามานะคะ
ประสบความสำเร็จเย